กรมพละศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ขอเสนอ สื่อการสอนว่ายน้ำเบื้องต้น ใครอยากว่ายน้ำเป็นยกมือขึ้นครับ สวัสดีครับ วันนี้พี่พละจะมาสอนให้น้องๆ เรียนรู้ทักษะการว่ายน้ำเบื้องต้น ซึ่งประกอบไปด้วยการหมุนแขน การเตะขา การบิดหน้าหายใจ ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของการฝึกว่ายน้ำ หากน้องๆ เริ่มต้นฝึกฝนได้อย่างถูกต้อง จนคล่องแคล่วและชำนาญแล้วล่ะก็ จะสามารถเล่นน้ำได้อย่างสนุกสนานและปลอดภัยครับ ก่อนอื่นเราต้องเรียนรู้กฎข้อควรปฏิบัติก่อนลงเล่นน้ำเพื่อความปลอดภัยครับ ข้อที่ 1 แต่งกายด้วยชุดว่ายน้ำที่สะอาดและสุภาพ ข้อที่ 2 สวมหมวกทุกครั้งที่ลงสระว่ายน้ำ ข้อที่ 3 สระผมชำระร่างกายให้สะอาดก่อนลงสระว่ายน้ำ ข้อที่ 4 ห้ามสวมรองเท้าเข้าไปในบริเวณสระว่ายน้ำ ข้อที่ 5 ห้ามนำอาหารทุกชนิดเข้าไปรับประทานในบริเวณสระว่ายน้ำ ข้อที่ 6 ดูแลรักษาและรับผิดชอบทรัพย์สินของตนเอง หากมีการสูญหายขึ้น เจ้าหน้าที่จะไม่รับผิดชอบ หรือชดใช้ค่าเสียหายใดๆทั้งสิ้น ข้อที่ 7 ต้องปฏิบัติตนสุภาพเรียบร้อย มีวัฒนธรรมอันดี และไม่รบกวนผู้อื่น ข้อที่ 8 ต้องปฏิบัติตามระเบียบและข้อบังคับอย่างเคร่งครัด เชื่อฟังคำแนะนำตักเตือนของเจ้าหน้าที่ประจำสระว่ายน้ำ และอุปกรณ์ที่ใช้ในการฝึกฝนการว่ายน้ำเบื้องต้น มีดังนี้ครับ แว่นว่ายน้ำ หมวกว่ายน้ำ แผ่นโฟมว่ายน้ำ หรือที่เรียกกันว่าคิกบอร์ด แท่งโฟม และอุปกรณ์ช่วยฝึกในการดำน้ำ เช่น เหรียญ หรือวัสดุที่จมน้ำขนาดเล็กเป็นต้นครับ ก่อนการฝึกว่ายน้ำหรือลงเล่นน้ำทุกครั้ง น้องๆ จะต้องทำการอบอุ่นร่างกาย เพื่อยืดกล้ามเนื้อส่วนต่างๆ ให้ยืดหยุ่น โดยการอบอุ่นร่างกายนี้จะช่วยลดการบาดเจ็บ และสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกาย ซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างคล่องแคล่วครับ ซึ่งการอบอุ่นร่างกายประกอบด้วย 1. ยืดเหยียดกล้ามเนื้อแขนและหัวไหล่ กล้ามเนื้อส่วนคอ กล้ามเนื้อส่วนหลัง ลำตัว สะโพก และขา 2. กายบริหารข้อต่อต่างๆ เช่น คอ แขน ไหล่ สะโพก เข่า และข้อเท้า เรามาเริ่มต้นการฝึกว่ายน้ำเบื้องต้นกันครับ การหายใจ เริ่มจากให้น้องๆหายใจเข้าทางปากอย่างเดียวโดยเอาลมเข้าเต็มปอดแล้วกลั้นหายใจนับ1ถึง10จากนั้น ค่อยๆปล่อยลมออกจากปากจนหมดฝึกฝนซ้ำหลายๆครั้งจนเกิดความชำนาญนะครับ หลังจากนั้นเรามาสร้างความคุ้นเคยกับน้ำโดยให้น้องๆนั่งที่ขอบสระขาจุ่มน้ำ แล้วเอามือตักน้ำใส่หน้าพร้อมกับการหายใจออก ฝึกฝนจนกว่าจะชำนาญนะครับและเมื่อน้องๆเกิดความชำนาญแล้วเรามาฝึกการหายใจในน้ำกันครับ โดยเริ่มต้นจากการนอนคว่ำลำตัวอยู่ด้านบนขอบสระ ส่วนศีรษะก้มลงไปในน้ำจากนั้นหายใจเข้า แล้วก้มหน้ากลั้นหายใจพร้อมกับก้มหน้าลงน้ำนับ1ถึง10แล้วค่อยๆปล่อยลมออกช้าๆจนกว่าลมจะหมดเมื่อผ่อนลมหายใจจนหมดแล้วให้เงยหน้าขึ้นจากน้ำพร้อมกับอ้าปากสูดลมหายใจเข้าทันที เมื่อน้องๆสามารถดำน้ำเป่าลมได้แล้วควรจะเพิ่มระยะเวลาในการกลั้นหายใจในน้ำให้มากขึ้นเรื่อยๆและฝึกฝนบ่อยๆเพื่อให้เกิดความชำนาญนะครับ การฝึกลอยตัวบนผิวน้ำโดยการนอนคว่ำ ให้น้องๆกางแขน กางขา เหมือนลักษณะของปลาดาว โดยมือสัมผัสขอบสระเบาๆให้ตัวลอยอยู่บนผิวน้ำไม่จมลงในน้ำซึ่งการฝึกท่านี้ผู้สอนจะคอยช่วยเหลือในการลอยตัวในน้ำ เมื่อลอยตัวในลักษณะปลาดาวจนเกิดความชำนาญแล้วให้น้องๆขึ้นไปนั่งที่บันไดหรือขอบสระน้ำ เมื่อพร้อมแล้วให้กลั้นหายใจ แล้วพุ่งออกจากบันไดหรือขอบสระน้ำ ทำท่าปลาดาวแล้วกลั้นหายใจนับ1ถึง10จากนั้นค่อยๆปล่อยลมออกจากปากจนหมดแล้วเงยหน้าหายใจเข้าทางปาก โดยผู้สอนจะต้องคอยช่วยพยุงขณะเงยหน้าหายใจ และขั้นตอนต่อไปของการฝึกครับ ให้น้องๆกางแขนกางขาเหมือนท่าของปลาดาวแต่เปลี่ยนจากการนอนคว่ำมาเป็นนอนหงายแทนครับโดยผู้สอนจะคอยช่วยเหลือและพยุงในขณะนอนหงายให้ตัวลอยอยู่บนผิวน้ำไม่จมลงในน้ำและเมื่อเกิดความชำนาญแล้วให้น้องๆลองเคลื่อนที่ออกจากขอบสระน้ำในท่าปลาดาวนอนหงาย หมั่นฝึกฝนบ่อยๆให้เกิดความชำนาญนะครับ เมื่อน้องๆสามารถทำปลาดาวพุ่งทั้งท่านอนคว่ำและท่านอนหงายจากบันไดหรือขอบสระจนคล่องแคล่วแล้วก็มาเริ่มฝึกในท่านอนคว่ำแขนและขาชิดกันไม่กางออกหรือที่เราเรียกว่าท่าปลาเข็มครับ โดยท่าปลาเข็มนอนคว่ำนี้จะมีการหายใจเหมือนกันกับท่าปลาดาวนอนคว่ำแต่แขนและขาชิดกันไม่กางออกครับ เมื่อฝึกทำปลาเข็มพุ่งในท่านอนคว่ำจนคล่องแคล่วแล้ว ให้น้องๆเริ่มฝึกปลาเข็มในท่านอนหงายต่อได้เลยครับ สำหรับท่าปลาเข็มนอนหงายนั้น จะมีการหายใจเหมือนกันกับท่าปลาดาวนอนคว่ำครับ แต่แขนและขาชิดกันไม่กางออก โดยระหว่างฝึกฝน ผู้สอนจะคอยช่วยเหลือในการลอยตัวในน้ำ ท่าฝึกต่อไป คือท่าลูกหมาตกน้ำซึ่งเป็นท่ายอดฮิตที่ฝึกฝนได้ไม่ยากครับ โดยให้น้องๆนั่งฝึกที่ขอบสระน้ำ แล้วขยับขาถีบจักรยานในน้ำ จากนั้นให้ยืนอยู่ในน้ำแล้วใช้มือกดลงไปในน้ำสลับแขนซ้ายและขวาทีละข้าง เมื่อฝึกฝนจนคล่องแคล่วแล้ว ให้น้องๆทำทั้งสองท่าพร้อมๆกัน โดยขยับขาถีบจักรยานในน้ำขณะที่มือก็กดลงไปในน้ำสลับแขนซ้ายและขวาทีละข้าง พร้อมทั้งเชิดหน้าขึ้นให้พ้นน้ำเหมือนลูกหมากำลังลอยน้ำซึ่งท่านี้จะต้องมีผู้สอนคอยช่วยเหลือในการลอยตัวในน้ำครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ การลอยตัวในน้ำทำได้ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เพียงแค่ต้องหมั่นฝึกฝนบ่อยๆ เพื่อให้เกิดความชำนาญ และที่สำคัญครับ การฝึกฝนทุกครั้ง จะต้องอยู่ในความดูแลอย่างใกล้ชิดจากผู้สอนหรือผู้ปกครองนะครับ ห้ามฝึกฝนเพียงลำพัง เพราะอาจเกิดอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ครับ พี่พละเป็นห่วงน้องๆทุกคนครับ การฝึกการเคลื่อนไหวเพื่อเคลื่อนที่ มาฝึกกันต่อครับ กับการเริ่มต้นเคลื่อนขาในน้ำท่าที่หนึ่งโดยให้น้องๆ นั่งขอบสระน้ำยืดขาตรง แล้วขยับขาเตะขึ้นลงสลับกัน โดยให้ปลายเท้างุ้มไปข้างหน้า การเคลื่อนไหวขาในท่าที่สองให้น้องๆ นอนคว่ำโดยลำตัวพาดอยู่บนขอบสระ จากนั้นให้ขยับขาเตะขึ้นลงสลับกัน โดยให้ปลายเท้างุ้มไปข้างหน้า เมื่อฝึกฝนจนคล่องแคล่วแล้ว ให้เลื่อนตัวลงมาในน้ำ มือจับขอบสระเหยียดแขนตรง ส่วนขาเตะสลับขึ้นลง โดยยังไม่ต้องก้มหน้าครับ และเมื่อเตะขาจนชำนาญแล้ว ให้ฝึกฝนต่อไปครับ โดยมือยังจับอยู่ที่ขอบสระแขนเหยียดตรง ขาเตะสลับขึ้นลง แต่ครั้งนี้ให้ก้มหน้าหายใจในน้ำครับ เมื่อฝึกฝนจนเกิดความชำนาญแล้ว ก็ให้น้องๆ นั่งอยู่บนขอบสระน้ำ จากนั้นพุ่งตัวลงน้ำในท่าปลาเข็ม โดยให้เตะขาสลับขึ้นลง การฝึกหมุนแขน ให้เริ่มจากยืนลำตัวตรง เหยียดแขนขวาและแขนซ้ายขึ้นตรง ชิดหลังหูตนเอง หลังจากนั้นหมุนแขนขวามาด้านหน้าในท่าคว่ำมือลง ให้นิ้วโป้งสัมผัสบริเวณต้นขาขวา แล้วลากผ่านเป็นวงกลม ไปสัมผัสมือซ้ายในท่าเริ่มต้น แล้วเปลี่ยนมาทำแขนซ้าย โดยทำสลับกันทีละแขน หมั่นฝึกฝนบ่อยๆนะครับ เพื่อให้เกิดความชำนาญ มาฝึกการหมุนแขนในท่านั่งกันต่อครับ โดยให้น้องๆ นั่งบนขอบสระน้ำแล้วเตะขาสลับขึ้นลงในน้ำ พร้อมทั้งหมุนแขนขวามาด้านหน้าในท่าคว่ำมือลง ให้นิ้วโป้งสัมผัสบริเวณต้นขาขวา แล้วลากผ่านเป็นวงกลม ไปสัมผัสมือซ้ายในท่าเริ่มต้น แล้วเปลี่ยนมาทำแขนซ้าย โดยทำสลับกันทีละแขน หมั่นฝึกฝนบ่อยๆ เพื่อให้เกิดความชำนาญนะครับ และการฝึกขั้นตอนต่อไป คือการฝึกหมุนแขนในน้ำครับ โดยเริ่มจากให้น้องๆลอยตัวอยู่เหนือน้ำ มือจับขอบสระ พร้อมเตะขาสลับขึ้นลง เหมือนท่าปลาเข็มเตะเท้า จากนั้นให้หมุนแขนขวา โดยให้ฝ่ามือกดน้ำผ่านใต้ลำตัว ให้นิ้วโป้ง สัมผัสบริเวณต้นขาขวา แล้วลากผ่านเป็นวงกลม ไปสัมผัสมือซ้าย แล้วเปลี่ยนมาทำเช่นเดียวกันในแขนซ้าย โดยทำสลับกันทีละแขน อย่างน้อย 2-4 รอบแขนต่อ 1 ลมหายใจ และทำต่อเนื่อง 5-10 ลมหายใจนะครับ เมื่อฝึกฝนทุกกระบวนท่าจนเกิดความชำนาญแล้ว ให้น้องๆนำท่าต่างๆที่ฝึกฝนมาประกอบกันครับ โดยการเคลื่อนไหวแบบฟรีสไตล์ให้น้องๆเริ่มจากการพุ่งตัวออกจากขอบสระในท่าปลาเข็ม แล้วเตะขาสลับขึ้นลง พร้อมทั้งหมุนแขน เพื่อการเคลื่อนที่ในน้ำหมั่นฝึกฝนบ่อยๆ เพื่อให้เกิดความชำนาญนะครับ การบิดหน้าหายใจ ให้น้องๆ เอามือจับขอบสระน้ำแล้วดำน้ำเป่าลมตามวิธีที่เราได้ฝึกฝนกันมาครับ จากนั้นจึงเริ่มบิดหน้าหายใจในลักษณะนอนตะแคง หูซ้ายแช่อยู่ในน้ำ บิดให้หน้าพ้นน้ำ แล้วหายใจเข้าทางปากให้มากที่สุด แล้วจึงบิดหน้ากลับไปสู่ท่าคว่ำหน้าลงตรงๆ แล้วกลั้นหายใจ นับ1 ถึง 10หมั่นฝึกฝนบ่อยๆ เพื่อให้เกิดความชำนาญนะครับ และที่สำคัญการฝึกฝนทุกครั้งจะต้องอยู่ในความดูแลอย่างใกล้ชิดจากผู้สอน หรือผู้ปกครองนะครับ ห้ามฝึกฝนเพียงลำพัง เพราะอาจเกิดอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ครับ พี่พละเป็นห่วงน้องๆทุกคนครับ เรามาฝึกกันต่อครับ กับการหมุนแขน พร้อมทั้งบิดหน้าหายใจ โดยให้น้องๆ เอามือแตะขอบสระเบาๆ แล้วหมุนแขนซ้ายหนึ่งรอบ จากนั้นบิดหน้าตะแคง สูดเอาอากาศเข้าไป พร้อมทั้งหมุนแขนขวาผ่านใต้ลำตัวหนึ่งรอบ โดยทำสลับกันไปเรื่อยๆ ต่อเนื่องชุดละ 5-10 ลมหายใจ ต่อการฝึกครับ และเมื่อน้องๆ ฝึกฝนตามขั้นตอนที่พี่พละแนะนำมาตั้งแต่ต้น จนเกิดความชำนาญแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการนำท่าทางต่างๆ ที่ฝึกฝนมาประกอบกัน ซึ่งเราเรียกว่าท่าว่ายฟรีสไตล์ครับ โดยการฝึกท่าว่ายฟรีสไตล์นั้น ให้น้องๆ เริ่มจากการพุ่งตัวจากขอบสระแล้วหมุนแขนซ้ายหนึ่งรอบ หมุนแขนขวาหนึ่งรอบ ต่อด้วยหมุนแขนซ้ายอีกหนึ่งรอบ แล้วบิดหน้าตะแคง สูดเอาอากาศเข้าไป พร้อมทั้งหมุนแขนขวาผ่านใต้ลำตัวหนึ่งรอบ โดยทำสลับไปเรื่อยๆ ต่อเนื่องชุดละ 5-10 ลมหายใจต่อการฝึกครับ โดยการฝึกการเคลื่อนไหวในท่าฟรีสไตล์นี้ ให้น้องๆ ฝึกอย่างต่อเนื่อง ในระยะทาง 20-25 เมตร หมั่นฝึกฝนบ่อยๆ ให้เกิดความชำนาญนะครับ และที่สำคัญการฝึกฝนทุกครั้งจะต้องอยู่ในความดูแลอย่างใกล้ชิดจากผู้สอนหรือผู้ปกครองนะครับ ห้ามฝึกฝนเพียงลำพัง เพราะอาจเกิดอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ครับ พี่พละเป็นห่วงน้องๆทุกคนครับ